ครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาเก็บมะม่วงที่บ้านหนองหินอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ฝนก็จะตกนะครับ ฟ้าครึ้มนะครับบรรยากาศนะครับ ฟ้าครึ้มฝนก็จะตกทั้ง ครึ้มทั้งแดดนะครับวันนี้นะครับ มาเก็บมะม่วงนะครับ มะม่วงก็ไม่เยอะอะไร อืมหล่นน้ำดินกับพองกันโอ้ <coughs> สุกบนต้น ครับ <coughs> สระน้ำก็มีปลา ฝั่งนั้นก็มีนะปลูกตาม สระน้ำนะครับ มีคีมตัดบ่เบียว คีมมาตัดเนี่ย เอาหน่อไม้ไปเลย บรรยากาศนะครับบรรยากาศ บรรยากาศ ดี ฝนก็สิตก นะครับ สวนมันสำปะหลัง ปลูกมันปลูกมะม่วงด้วยนะครับ ที่เป็น ร้อยไร่นะครับแถวนี้นะครับมันสำปะหลัง โอ้สุขาต้นเลยวะคุณโม ล่นกากดินพร้อมกันพอนะอุ้ยล่น มันไก่ไหวแล้วเนาะคือว่าแล้ววะหนามมันไก่ไหวแล้ว ตัวเสียเป็นตะนายเด้ป่ะนี่ถ้าสุขาต้นนี่สิเนี่ย เนี่ยเสียเป็นตะนาย ถ้าสุขาต้นไหนเสียเป็นตะนายบัวสุกก็มี บิ๊กนะ
ใหญ่เลย
อาดหน่อไม้บ่นะ โอ้โหโห เก่งหน่อไม้ ใส่ชิม ชิมมาตัดบ่งมง
ต้องขึ้นแล้วล่ะ
นี่ ขึ้นเอาตัวบ่ขึ้นตัดได้ไหม
ยังสวยนะไม่อ้วนกว่านี้ครับ
ขึ้นตัดก่อนซ้ำไม่ซอยมา ตัดจำเลยบ่
เอ๊ะมีคนมาเอา มันเป็นดินเลย
บ่เหลือดอกว่า อยู่ไกลปานนี้เนาะเขาก็มาเอาแล้วเนาะ สุขาต้นพุ่น อ๋อ เพิ่งเก็บนะครับเพิ่งเก็บ มันก็สุก บนต้นเลยนะครับเนี่ยครับ เอ้ยทางผมก็ล่นกากดินกันผม แม่งทั้งผู้สาเต็มอากลางอยู่เห็นมั้งสู้มึงนะ พวกนะ แม่งล่นกากดินอยู่ พี่น้องเอ้ย เสียดายเลย ล่นกากดินจากพื้นอยู่ข้างไกลไหวแล้วคือว่าล่ะช่วงนานี่ ว่าเดือนมิถุนาแล้วเนาะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาใครอยู่ ถ้าเดือนพฤษภานี่ห่วยหลายแท้ สิสิไหวแล้วไกลเบิดละ มะม่วงมหาชนกนะครับ
ไปไปกินน้ำกันครับ
กินน้ำไม่ใช่
นี่
อ๋อไม่ละ ครับ นี่ก่อนครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ